ป๊าด พี่น้อง ต้นนี้แม่ค่ะ โอ้โห อย่างสุดยอดค่ะ เต็มต้นเลย ป๊าด อุ้ย พี่น้อง เต็มต้นนะคะ ต้นเนี่ย เอา สาวแพรวก็สิต่อยเอานะคะ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยพี่น้อง โอ้ย ต้นนี้ก็อลังการอีกแล้ว โอ้ย ข่อยก็อยากฟ้อนใส่จักบาทเด้บาดเนี่ย พุ้นนะ ป๊าด เต็มต้น ไปเก็บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เอา เฮาก็มาพบพ้อกันอีกตามเคยนะคะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาหาเก็บไข่จักจั่นเนาะค่ะ เอา สาวแพรวย่างขึ้นมา สาวแพรวก็ได้มาหน่อยนึงแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันต้นสูงแฮงเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยว่ามาหาถ่ายต้นต่ำๆแน่ สูงแน่ เล็กๆน้อยๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าค่ะ ว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ เอา ไข่แรกของคลิปเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นนะ ไข่บักใหญ่บักงามเลยค่ะ นี่อีกไข่หนึ่ง มันหนีบดีแท้เนาะ นี่สองไข่เนาะค่ะ ต้นนี้ได้สองไข่ เนี่ย ไข่นี่อยู่ต่ำๆเลยค่ะ เอาบ่ได้พี่น้อง จุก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  เล็บหยิกเอาเนาะค่ะ มีอีกสองไข่ โอ้ ห่างแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเทิงห่างๆ ค่ะ อยู่ตารางหั้นพอได้ โอ้ อีกไข่หนึ่ง สองไข่ ที่แรกเห็นไข่เดียวเลยค่ะ บ่เห็นไข่ที่สองเนาะ มาฮอดใกล้ๆ ยังเห็นค่ะ อยู่ข้างเทิงก็มีสามไข่ สี่ไข่อยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ได้เนาะ สาวแพรวก็ต้องต่อยเอาค่ะ ต้นนี้สามสี่ไข่อยู่ค่ะ แต่มันอยู่สูงเนาะค่ะ เอา ได้สามไข่เนาะต้นนี้เนาะ โอ้ นี่ไข่ที่สี่พี่น้อง ที่เอาได้เนาะค่ะ ข้างเทิงสาวแพรวก็สิกองเอา นี่ ย่างกายต้นนี้ค่ะ โอ้ หลายไข่อยู่เด้อค่ะ อยู่เทิงพี่น้อง แต่ว่าเอาไข่ที่เราเอาได้เนาะค่ะ ไข่ได้เอาบ่ได้ก็สิต่อยเอา บ่ได้ถ่ายดอกค่ะ เทื่อสิต่อยแล้วเนาะพี่น้อง ไม้สั่นดิดๆๆๆๆ อยู่ ทุกคนเมื่อยก็บ่รู้จักเนาะค่ะ ต่อยยากเด้ ไข่นี่มดกินเริ่มเปลี่ยนสีเบิดแล้วค่ะ นะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ นะ คือฝนสิตกเลย มันครึ้มๆ แต่ก็บ่ตกจักเทื่อเนาะ ตกลงมาแฮงๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้อง จั่งสิได้หาของง่ายๆ แน่เนาะค่ะ ของจั่งอุดมสมบูรณ์แน่จักหน่อย โอ้ย จุ่มนี่แม่ค่ะ สี่ห้าไข่ แต่เอาได้อยู่สามสี่ไข่ เนี่ย หาไม้เขี่ยออกนะคะ มันบ่ออก ไข่บักใหญ่บักเป้งค่ะ เต็มที่แล้วค่ะเนี่ย สองไข่นี่สุดยอดเนี่ย มีไข่น้อยไข่ใหญ่สองไข่เนี่ย อันนี้เต็มที่แล้วนะคะ สองไข่ แต่ว่าไข่น้อยๆ ยังบ่ทันได้เต็ม เบิ่ง ตัวนี้สีแดงแล้วค่ะ เนี่ย เทิงหลายอยู่เนาะค่ะ ป๊าด พี่น้อง ตัวนี้แม่ค่ะ โอ้โห อย่างสุดยอดค่ะ เต็มต้นเลย หลายคัก หลาย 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 มื้อนี้มาถืกหม่องจักหน่อยอยู่เนาะค่ะเนี่ย แต่มื้อใดมาบ่ถืกหม่องก็บ่หมานเนาะค่ะ มื้อนี้ทรงคืออยู่ นี่ เอ้า ตัวนั้นสาวแพรวก็ขอจองเอาก่อนเนาะ นี่ โอ้ย อุ้ย ออนซอน ออนซอนอยู่จุ่มนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย สาวแพรวก็เอามาหลายแล้วเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ เบิ่งอันนี้โลด เบิ่งแต่ต้นนี้โลด เบิ่งแต่ต้นนี้โลด พุ้นน่ะ ต้นข้างหน้าก็เป็นเหล้าอยู่พี่น้อง โอ้ย หมานแล้วมื้อเนี้ย หมาน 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 ฮะ ส่งเขาท่าคักมื้อน่ะ หายโกเลีย <laughs> เอาพุ้นนะคะ อยู่ข้างเทิงพุ้นเนาะ เดี๋ยวต้นพุ้นเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ต้นน้อยๆ เนาะค่ะ สินับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง เที่ยวแดดเที่ยวขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไข่ที่เก้าอยู่ข้างเทิงเนาะค่ะ ไข่ที่เก้าอยู่ข้างเทิง เอ้า ได้เก้าไข่ พุ้นน่ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ ป๊าด อุ้ย พี่น้อง เต็มต้นนะคะ ต้นเนี่ย เอาสาวแพรวก็สิต่อยเอาเนาะค่ะ เอาเก็บแต่ข้างล่างให้เบิ่งเนาะ ข้างเทิงก็สิต่อยเอาเนาะค่ะ บ่ถ่ายโดนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันคลิปสิยาวโพดเนาะค่ะ <laughs> มาแล้วอีแม่ข่อยเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ทันได้ไปเบิ่งทางพุ้นเด้อค่ะ สาวแพรวยังบ่ทันได้เบิ่งทางพุ้นเลย แต่ว่าเบิ่งแต่ทางนี้นะ ก็เต็มแล้วเนาะ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นบักคัก อุ้ย มาเก็บรอบใดก็บ่หมานซ้ำรอบนี้แหละล่ะ เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย รอบนี้ทรงสิคือคักคือแน่ละล่ะ เอ้ย ตาย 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 โอ้ย เอาบ่ถึง เอาตัวพี่ ตัวพี่ เบิ่งข้างทางพี่ดูค่ะ เย้ย บ่แม่นว่าสาวแพรวบ่เอาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ แต่ว่ามันอยู่สูงๆ พุ้นนะคะ พุ้นน่ะ เป็นเหล้า เป็นเหล้า เป็นเหล้าอยู่นะคะ แต่ว่ามันตัวแดงๆ เนาะ มันบ่เห็นสีขาว โอ้ย เก็บก่อนเนาะค่ะ ไข่ปิงเป้ง สองไข่ ต้นนี้ ต้นน้อยๆ โอ้ พี่ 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 นี่ค่ะ นี่ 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 ก็แม่น เก็บก่อนเนาะค่ะ บรรยากาศกะเที่ยวครึ้มเที่ยวแจ้งอยู่เนาะค่ะ สองตัว โอ้ แถวนี้ก็ตัวใหญ่ดีอยู่เด้อค่ะ เนี่ย ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ก็อลังการอีกแล้ว โอ้ย ข่อยก็อยากฟ้อนใส่จักบาทเด้บาดเนี่ย พุ้นน่ะ ป๊าด เต็มต้น ไปเก็บนำกันค่ะ เก็บข้างล่างให้เบิ่งคือเก่าละค่ะ เทิงเดี๋ยวสาวแพรวต่อยเอา โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย อู้ มันอยู่เป็นจุ่มเป็นเงาเป็น โอ้โห เนาะค่ะ เฮ้ย จักสิเว้าจังใดดีพี่น้อง ความตื่นเต้นค่ะ ความตื่นเต้น เต้นโลดบ่เนาะ <laughs> คือผีบ้าเนาะ สาวแพรวบัดนี้ โอ้ ตาย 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 ติ๊กติ๊กติ๊ก ว้าย ดากขาดตัวนี้ เออ ดากขาด ดากขาด ดากขาดก็ไปมุก อ้าว ขาดเบิดเลยพี่น้อง เอาบ่ได้ซ้ำ เอาตัวมันได้ก็ได้ตัว เต็มต้นอยู่แม่ ตัวนี้ก็บ่เป็นรอยไข่เป็นตัว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา เก็บก่อนนะคะ
จ้าพี่น้อง กลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ พุ้นนะคะ มื้อนี้สาวแพรวก็มีความหมานหลายเติบอยู่นะคะ พี่น้อง ได้เคิ่งกระติบข้าวน้อยอยู่เนาะค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ งามๆ เลยเนาะค่ะ มาตอนเช้าบ่หมานปานใดค่ะพี่น้อง มาช่วงบ่ายๆ นี่เนาะค่ะ จั่งมาหมานมาพ้อเนาะค่ะ มาพ้อเป็นดอน มันออกเป็นดอนอยู่เนาะค่ะ หายากเติบหนึ่งอยู่ค่ะ มามื้อเช้านี่ย่างจั่งใดก็บ่พ้อ พอช่วงเลาะๆ 5 โมงมาหาบ่ายเนี่ย พุ้นนะคะ ได้นี่ละค่ะ ผลงานของเฮา ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 แล้วเนาะค่ะ สาวแพรวก็สิลงกลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านเนาะค่ะ ก็ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเนาะค่ะ <laughs> พี่น้อง ก็สิลงเมือหากินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานเติบหนึ่งเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บไว้นี่นะคะ จั่งบ่เหี่ย ไปพี่น้องกลับบ้านนำกันค่ะ